สวัสดีนะครับ ตอนนี้ยามเช้าวันพุธนะครับ เราก็จะมาหลนเต้าเจี้ยวกันนะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะฮะการหลนเต้าเจี้ยวก็มีพริกชี้ฟ้าเนี่ยเขียวแดงนะฮะใส่เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็หัวหอมนะครับแล้วก็หมูสับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ฮะเต้าเจี้ยวฮะแต่โขลกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาหมูสับมาไปโขลกด้วยกับกุ้งนะฮะเราได้กุ้งแม่น้ำมาโลฝานะฮะเรานี้เราก็ตั้งไฟนะฮะตั้งไฟแล้วก็เอากะทิใส่ลงไปนะครับ เราไม่ต้องรอให้กะทิเดือดเพราะเราไม่กินแบบมันๆนะฮะเนี่ยเราก็ใส่เขาเรียกว่าเต้าเจี้ยวกับหมูสับนะฮะที่เราโขลกไว้เราก็จะใส่ลงไปในนี้เลย ไม่รู้ว่าจะกินได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ นี่ครับหมูสับแล้วก็กุ้งนะฮะเราใส่ลงไปในนี้แล้ว ไม่รู้ว่าบางคนเขาแพ้กุ้งเขาไม่กินกุ้งก็ได้ครับแต่ผมชอบมาก คุณยายตอนนี้ให้ไปตั้งเตาอีกแล้วเปิดเตาไว้เลยล้างด้วยนะครับเสียดายทุกเม็ดนะฮะ แดกได้กระแดกนะครับ เนี่ยครับครั้งแรกนะครับที่เคยหล่นเขาเรียกว่าหล่นเต้าเจี้ยวนะครับ ซ้อมมือไว้ก่อน บางคนเขาไม่คนหรอกเราชอบให้ผมแตก นี่ครับ นี่ครับพอกะทิเริ่มเดือดนะฮะกับหมูสับกับเต้าเจี้ยวที่เราใส่ลงไปนะฮะเราก็ใส่นี่เลยหอมไม่รู้ว่าคนอื่นทำยังไงเราเพิ่งจะลองทำนะฮะ นี่ว่าหอมมันน้อยไปไหมวะ ใส่ไปก่อนนะหล่นไปสัก18 ชั่วโมง ครับแดกได้ไหมเนี่ย ต้องหล่นให้แห้งเลยครับให้มันง่วนไปเลย นี่ครับ หล่นไปอย่างเงี้ยปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับน้ำตาลยังไม่ต้องใส่ครับ พอเต้าเจี้ยวเราเริ่มหล่นไปสักพักหนึ่งนะพอมันเริ่มเดือดนะครับเราจะปรุงรสกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากมีน้ำตาลปี๊บนะแล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยแล้วก็เติมเกลือไปแล้วก็ชิมดูว่าเต้าเจี้ยวมันเค็มไหมนะฮะอันนี้ผมปรุงไปบ้างนะ นี่ครับเต้าเจี้ยวหล่น ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเต้าเจี้ยวหล่นนะครับกับผักแก้มนะเป็นกองเป็นภูเขานี่ครับ เราลองชิมดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ได้เวลาชิมเต้าเจี้ยวหล่นนะครับนี่ฮะเมนูนำเสนอไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราชิมเต้าเจี้ยวกัน เป็นไงบ้างเนี่ย เหมือนขึ้นสวรรค์นะนี่ไม่ใช่สวรรค์บนดินนะ สุดยอดเลยครับนี่กินถึงอ่อนนะครับ ไม่เหลือเชื่อนะไม่อยากจะเชื่อฝีมือตัวเอง อร่อยมากครับ มันหยุดมือไม่ได้เลยครับตอนนี้เหมือนขึ้นสวรรค์เลยยายสุดยอดครับยายลองกินดูสิเป็นไงบ้าง อร่อยมากครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมกินข้าวก่อน ลองชิมนะครับเป็นไงเป็นไงบ้าง
อร่อยมากน้ำเจี้ยว150คะแนนเต็ม
สุดยอดครับสุดยอด